ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันศุกร์วันเสาร์คนที่จำวันเกิดไม่ได้ใน 5 เรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ในเดือนพฤษภาคมช่วงปักแรกนี้ดาวราหูย้ายใหญ่ในรอบวงโคจร 18 ปีเตรียมรับผลกระทบดีร้ายภัยธรรมชาติอุบัติเหตุใหญ่สงครามปะทุ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดวงเมืองและดวงโลกช่วง 15 วันแรกของเดือนพฤษภาคม 2568 จะมีผลอย่างไรใน 5 เรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิดกันบ้าง ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วง 15 วันแรกของเดือนพฤษภาคม 68 เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดีมากนักมีแนวโน้มจะต้องนำเงินเก็บออกมาใช้เพราะปัญหาค่อนข้างมากแต่ก็จะผ่านไปได้ ส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้เขาเลือกที่รักมักที่ชังตัวเราเองอาจจะโดนนินทาว่าร้ายมีคนใส่ร้ายอาจจะต้องฝืนทนสักหน่อยอย่าเพิ่งรีบออกจากงานเพราะจะหางานยาก ส่วนใครที่รองานอยู่จะสัมภาษณ์ผ่านยากมากๆแนะนำให้กอดงานเดิมไว้แน่นๆส่วนในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่ากับเรื่องความเครียดมีเกณฑ์ปวดเมื่อยตามเนื้อตัวระวังเดินแต่เดินสะดุดใจลอยจะทำให้เกิดแผลส่วนในเรื่องของโชคลาภมีโชคจากแดนไกลหรือโชคจากทางไกลทางโซเชียลหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์จะทำให้มีโชคส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้หากได้พบเจอกันบ่อยขึ้นหรือเปิดใจพูดคุยกันมากขึ้นก็จะมีความรักที่ดีและราบรื่นส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้การงานโดดเด่นมากกว่าเรื่องความรักหากได้งานดีแล้วค่อยมาคิดเรื่องความรักอีกทีเพราะตอนนี้ยังไม่มีคนเข้ามา ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วง 15 วันแรกของเดือนพฤษภาคม 68 เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมีคนสนับสนุน support มีเงินเก็บมีการวางแผนที่ดีต่อไปก็จะดีมากขึ้นส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้รู้สึกอ่อนเพลียพักผ่อนน้อยงานไม่ค่อยเดินไม่แนะนำให้ดองงานการงานจึงจะราบรื่นส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้กินอะไรให้ระมัดระวังและพักผ่อนให้เพียงพอนอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงส่วนในเรื่องของโชคลาภมีโชคจากคนที่เขารักและเมตตาเราหรือมีโชคจากคนที่เรารักและเคารพส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ความรักเป็นไปได้ด้วยดีอาจจะติดตรงที่มีเรื่องให้คิดหรือคาดหวังอยู่แล้วยังไม่ได้ตามที่หวังเท่านั้น ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาต้องระวังคนที่เป็นพ่อม่ายหรือคนที่มีเจ้าของแล้วมาหลอกเราระวังเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวให้คิดให้ดีก่อนคบหรือตัดสินใจคุย ดวงรายปักษ์ของผู้จำวันเกิดได้ไม่แน่นอนหรือแจ้งเกิดช้าช่วง 15 วันแรกของเดือนพฤษภาคม 68 เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มีปัญหาค่อนข้างมากไม่ค่อยมีคนช่วยเหลือคาดหวังกับใครไม่ได้เราเคยช่วยเหลือใครจะมาคาดหวังจากเขาในตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินคงเป็นไปไม่ได้ส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้ห้ามออกจากงานให้กอดงานเดิมไว้แน่นๆจะมีปัญหาเข้ามามากมายแต่ก็จะผ่านไปได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ ระบบทางเดินหายใจเหงือกฟันทอนซิลส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง แต่มีโชคกับความขยันขันแข็งของตัวเองจะส่งผลให้เกิดผลดีในอนาคต ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้หากเจอกันบ่อยๆคุยกันมากๆความรักจะพัฒนาไปได้ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้คุยคุยไปก่อนอย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะให้ค่อยๆเลือกแล้วค่อยๆตัดสินใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Line Official ID @448miqfy ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ